เอาลุงไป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  กราบสวัสดีแมววังโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนียเลยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นแซบต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจช่องแซบอีสานมาแล้วนะคะ รวมทั้งติดตามรับชมให้กำลังใจช่องเครือข่ายของเราด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบพระคุณมากมายเลยนะคะ วันนี้ยังอยู่ที่สวนนะคะ เรามีของดีๆมาฝากค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมดู ขายดีจนครกแตกครับนี่ ตำจนครกแตก
เดี๋ยวแม่ค้าจะตามนะ
ตั้งท่าตั้งท่า
รวนตะเวียระวนตะเวีย
ตั้งท่า
อะไรลงไปอ่า
ครับท่านผู้ชมเรามาอยู่ที่ อ่าร้านส้มตำนะครับ อยู่ทางสวนรถไฟนะครับท่านผู้ชมสวนรถไฟ
ไป
เรามาดูแม่ค้านะครับ อือหือ ครับ นี่
แต่
จากบัลเลอร์เลยครับ ขายดี ขายดีไม่ดีท่านผู้ชมดูนะครับตำจนครกแตกครับ นี่นี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
นะครับอือหือ ขายนานยังครับเนี่ย
ฮะ
โอ้ขายแต่ลูกสาวกันเลย
โอ้ยขายได้
อุดหนุนนะ อยู่ถนน ตลาด
ร้านป้าพินค่ะ
ลานประพินนะครับท่านผู้ชม
ค่ะมีลูกสาวสองคน
มีลูกสาวสองคน
ไม่รู้อยู่ไหน
นอกจากจะมีส้มตำแล้วนะครับท่านผู้ชมยังมีอันนี้ด้วยนี่ไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ ตูดไก่
ป้าจ๋าจัดการเลยค่ะ
ไม่แพงนะครับไม้ละยี่สิบสามสิบสี่สิบนะครับ
แล้วก็แบบ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
จ้าลูก
ครับโอ้ไม่เป็นไรหรอกครับ
ครับ ครับ
แหมไม่ต้องไหว้กันหรอก
ครับ
ไม่ต้องไหว้หรอกลูก
อยู่ตรงไหนนะคุณลุงร้าน
ร้านก็สวนรถไฟครับ
ร้านเล่ร่อนค่ะ
ร้านเรารถพ่วงเป็นรถพ่วง
ร้านรถพ่วง
รถพ่วงพ่วง
แต่ส่วนมาก
ลูก
มาขายทุกวันเลย
จอดหน้าสวนใช่ไหมคะ
ทุกวัน
ครับผม
ค่ะเนี่ยจอด
จอดทุกวัน
ครับผม
จอดตรงนู้นก่อนไงลูกเพราะว่าเรา
จอดสองที่ลูกจอดสวนสาธารณะแล้วก็
อืม ครับ
เช้าจอดนี่ก็บ่ายๆจอดนู่น
อ๋อ ไปบายไปจอดที่ไหนอ่ะ
ไปไปไปข้างสวน
สวนสาธารณะสวนจักร
สาธารณะทางนู้นลูก
อ๋อสวนจตุจักรครับ
ได้อ่าสวนจักร
อืม
ใกล้ๆสวนจตุจักร
เช้าเจ็ดโมงครึ่งถึงสิบโมง
ครับ ครับ
พอสิบโมงก็ไปขายสวนสวนจักร
อืม
ใหญ่มาก
ครับผม
จะออกถนนนะลูกนะ
เอาใครสนใจผ่านมาที่นี่นะครับมาออกกำลังกายหิวหิวก็แวะมานะครับร้านป้าอะไรนะ
รถรถ
ป้าซีนค่ะ
ร้านป้าปิงนะครับอยู่ตลาดรถไฟนะครับท่านผู้ชม อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวพวกเราจะไปชิมกันในสวนนะครับ
ได้เลย
เนี่ย
คร
ค่ะ
ชิมได้ลอังชิมดูก่อนก็ได้เอาช้อนตักชิมเลย
บ นี่โอ้
เอาเอาช้อน
ไปลูกสาวไปไปชิมนะลูกสาว
อ่ะ เอาเอาช้อนช้อนช้อนตักเลย
อ่ะ
เอาลูกอ่ะลองชิมดูอ่า
ครับผม
สาวหรือลูกค้าเนาะก็ได้
เอ้ย
อืม
ชิมดู
แซ่บบ่
ครับครับแซ่บแซ่บแซ่บ
แอร์ตัวนี้
กิน กินปลาร้า
ปลาร้านี่ต้มเองนะ
ชิม
หอมมากเลยป้าปลาร้า
ครับอืม
แซ่บมากเลย
ปลาร้าต้มเอง
ปลาร้าหอม
อืม
เรียกว่าต้ม
นี่ครับก็คือลูกค้าชิมครับอืม
แซ่บหลายแซ่
ปลาร้า
ครับ
บหลาย
ไม่ใช้ปลากระดีทำนะต้ม
ครับ ครับผม
ใช่ปลา
เองด้วย
ใช่ปลากระดีหนูชอบ
ก็ดี
เนี่ย
อร่อย
เนี่ยปลากระดีแล้ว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 มาต้มเอง
แม่เธอเอาไก่อะไร
อืม
เนี่ย เห็นไหมปลากระดีแล้วต้มแล้วต้องมาต้มนะ
ไข่ตรงแล้ว
ต้มก่อน
ต้มก่อนนะ
อืม
แล้วก็ปลากระดีลองใส่ทีหลัง
แป๊บนึงขอโฟมสองอันนะ
ปลาร้าปลากระดีครับท่านผู้ชม
เหนียวไหนมาลูก ข้าวเหนียว
ใครอยากได้รสชาติอะไรนะครับเจ้าของร้านให้ตำเองนะครับตำเองใครอยากเผ็ดอยากเปรี้ยวอยากเค็ม
ป้าก็ตาม
ครับครับมาช่วยแม่ค้าตำนะครับ อยู่ที่ตลาดสวนรถไฟนะครับ
คุณค่ะลูก
ขอบคุณนะคะป้า
ค่ะ สวนอ่ะ
<laughs> สวนรถไฟ
สวนรถไฟลูก
จ้าหากท่านใดมีโอกาสได้ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่สวนวชิระเบญจทัศน์นะคะ หรือว่าสวนรถไฟนะคะ ก็อย่าลืมแวะไปชิมฝีมือลุงกับป้านะคะ ชื่อว่าร้านป้าปิงนะคะ อยู่ข้างสวนนะคะ รับรองอร่อยมากๆนะคะ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ มีทั้งไก่ย่างนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ ให้เลือกปลาร้าหอมๆแซ่บๆเลยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจช่องของเราและก็ช่องเครือข่ายของเรานะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขนะคะสำหรับวันนี้แซ่บขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ